ครับเชิญอาการทางจิตท่านได้ครับ
เจ้าค่ะ เมื่อคืนข้าพเจ้านั่งสมาธิ ก็ จะเป็นอารมณ์ที่ ที่ไม่ที่เฉยๆเจ้าค่ะ อารมณ์เป็นปกติจะไม่ อ่าข้าพเจ้าก็นั่งดับผัสสะแผ่เมตตากำหนดนิวรณ์ห้าไป ข้าพเจ้าก็เห็นว่าสภาวะจิตเขาก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมา ได้ ประมาณสิบนาทีก็เกิดแล้วอย่างนี้ค่ะ พอเกิดตรงนั้นข้าพเจ้าก็ยังยังยับยั้งชั่งใจก็ยังไม่ยังยัง
ท่านเอาอะไรไปเข้าใจล่ะว่าเกิดสุขเวทนาจริง ไม่ได้โดนหลอก
เอ่อ เนื่องจากว่า เป็นความสงบ ในภายในอะค่ะ เห็นว่า วิตกวิจารอะไรตรงนี้เขาก็ไม่ไม่ฟุ้งซ่านไม่ไม่เกิดความฟุ้งซ่านไม่ไม่มีองค์นิวรณ์ห้าหรือฌานหรือสีตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น มีสัมปชัญญะในการกำหนดท่อง ทุกๆนัยยะ แล้วเขาก็สำรวมไว้ที่ปลายจมูกเป็นความ เป็นความสุข ขึ้นมาที่เกิดจาก จากความไม่ฟุ้งซ่านความไม่ ไม่วุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะ สงบอยู่ที่ปลายจมูกตรงนี้ข้าพเจ้าก็
เกี่ยวกับการเพ่งพินิจ ในฐานะ
เจ็ดประการเหรอคะ
ใช่ไหม การเพ่งพินิจ
อืม
พินิจในสามแล้วก็เพ่งพินิจ
อ๋อ เจ้าค่ะ
ฉลาด ใช่ไหมฉลาดในการที่จะนั่งสมาธิและขณะที่นั่งสมาธิ และขณะที่ออกมาเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความฉลาดก็คือมีความรอบรู้ นะครับทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง นะครับธรรมก็จะย่อมไหลไปสู่ธรรมแล้วก็จะ ไม่มีสภาวะของนิวรณ์ห้า ไม่มีสภาวะของวิตก นะครับที่จะทำให้เกิดการฟุ้ง นะครับในสภาพธรรมนี้ ก็ไม่มีปิติจาริสีจิตตภวังมันจิตที่จะเข้ามาแทรก จนกระทั่งเขาดำเนินไปอยู่ที่สภาวะของสุข นั่นก็คือระบบของของพระองค์ นะครับที่จะดำเนินทางให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ นะครับก็จะเป็นตามลำดับลำดับลำดับนะครับ ถ้าทำถูกต้องนะครับถ้าทำผิดก็จะมั่วไปหมดเลยอีลุงตุงนางนะครับเหมือนใยแมงมุม นะครับตอนนี้เมื่อเดินทางมาถูกต้องเขาก็จะต้องเข้าสู่ระบบสัมปทนิยามโดยความถูกต้องนะครับธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ก็จะเป็นจริงตามที่ท่านบุญธิดาได้กล่าว เชิญต่อได้เลยครับ
เจ้าค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วข้าพเจ้าก็ ยับยั้งชั่งใจก็ ก็กำหนดต่อไปค่ะ สภาวะเขาก็ยัง ยังโล่งอยู่ก็เลยเริ่มกราบพระองค์แล้วขึ้นทำหกขั้นตอน ค่ะ แล้วก็คุขาเข้ามานั่งสมาธิต่อ ขณะที่กำกำลังนั่งสมาธิต่อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากการแผ่เมตตาหนึ่งครั้งเป็นห้าครั้ง ค่ะ ก็เริ่มขั้นตอนเลย แล้วพอเริ่มขั้นตอนก็จะความสุขเวทนาที่เกิดขึ้นตรงนั้นเขาก็ เขาก็ดับไปแล้วก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ได้สุขอะไรขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็นทุกขเวทนา <coughs> ที่ข้าพเจ้านั่งอยู่แล้ว
เห็นหรือสัมผัส
สัมผัสทุกขเวทนาที่เขาเกิดขึ้นแบบเจ็บแบบ แป๊บหนึ่งทีแล้วก็แล้วก็
หายไป
หายไป เจ้าค่ะ
สาธุ นั่นก็คือการสัมผัสนะสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขจนกระทั่งเขาเดินทางไหลเข้าไปสู่อุเบกขา ปราโมทย์นะครับ เชิญท่านต่อได้ครับ
ค่ะก็ก็สัมผัสตรงนี้เขาหายไปเลยค่ะ คือเขามาแป๊บนึงแล้วแล้วอย่างรุนแรงแล้วเขาก็ไปเลยค่ะ ตรงหน้าอกเจ้าค่ะ แล้วทีนี้
กลัวไหมช่วงนั้น
อ๋อไม่ได้กลัวค่ะ ก็อยู่ที่การเจริญมรรควิธีอยู่เจ้าค่ะ หลังจากนั้นข้าพเจ้า
แหยงเวทนาอีกไหม
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ได้แหยงค่ะ เขามาแป๊บเดียวหายไปเลยอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่กลัวแล้วนะไม่แหยงแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ประมาทอีกหรือเปล่า
ไม่ได้ประมาทค่ะ
สาธุเพราะนั้นจะต้องอยู่ในสัมปชัญญะซึ่งเป็นองค์ปัญญานะก็คือทิฏฐิต้องตรง สัมมาทิฏฐิ เพียงความเห็นผิดนิดเดียว ทุกเรื่องที่เดินมา ทิฏฐิล้มเหลว เมื่อทิฏฐิล้มเหลวจะเป็นมิจฉาทันทีนั่นคือความเห็นถูกต้องผิด ก็จะไม่เกิดสภาวะ เพราะฉะนั้นองค์สัมมาสังกัปปะก็จะผิดไปด้วยทั้งๆที่ทำถูก คำว่าผิดหมายถึงไม่เกิดผล ไม่เกิดผลแห่งองค์ปัญญา เพราะไม่สามารถองค์สัมมาทิฏฐิองค์สัมมาสังกัปปะไม่สามารถรวบรวมองค์อริยมรรคมีองค์แปดได้ ทั้งๆที่องค์ศีลก็ได้นะบริบูรณ์นะองค์สมาธิก็มีกำลังแต่ว่าองค์ปัญญายังทรามอยู่ ก็จึงไม่สามารถแต่เมื่อองค์ปัญญาถูกต้องแล้ว รวบรวมทั้งระบบได้แล้ว ก็จะไปขับเคลื่อน ใช่ไหมขับเคลื่อนอะไรไปขับเคลื่อนองค์วิตก นะครับเขาจะไปขับเคลื่อนองค์วิตกเขาเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นอะไรขึ้นมาดับอะไรขึ้นมาดับนั้นระหว่างวันและขณะเดินมรรคที่ผ่านมา ทุกสิ่งอย่างท่านจะดับหมด ไม่เอาแล้วอะไรขึ้นมาดับอะไรขึ้นมาดับอะไรขึ้นมาดับอะไรแก้ไขทางโลกธรรมแปดก็แก้ไขไปแก้ไขเสร็จดับแก้ไขเสร็จดับ ไม่ให้เขาค้างคาใจ ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะมาถึงปัจจุบันท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ ก็เอ่อที่ทุกวันนี้ก็ยังต้องไปทำงานที่รามอินทราปกติไปก็จะหลุดไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ ที่ห่วงเรื่องงานมากพอทำงานมันก็เพลินไปเลยข้าพเจ้าก็จะหลุดที่ตอนนั้นท่านอาจารย์บอกว่ามีข้ออ้าง เจ้าค่ะข้าพเจ้าก็เมื่อวานข้าพเจ้าก็ไปทำงานก็ไม่ได้หลุดค่ะก็ในสมาในการที่ทำอะไรอยู่ก็จะมีองค์ดับผัสสะอยู่หนึ่งองค์ก็อยู่แล้วค่ะองค์แรกค่ะแล้วก็ค่อยเพิ่ม
เข็ดหรือยังล่ะ
เขตแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เข็ดหรือยัง เพราะนั้น ใช่ไหม เพราะนั้นฌานที่เจริญได้ก็เสื่อมได้ ใช่ไหมเจริญขึ้นไปก็เสื่อมลงมาได้ เนื่องจากไม่รักษาองค์ธรรมไว้เพราะนั้นตรงนี้ท่านก็ต้องรักษาไว้อย่างยิ่งยวด นะครับอย่าให้เขาหลุดออกไปอีกนี่ขนาดแค่สามองค์ธรรมนะ
เจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสภาวะต่างๆจึงไปขับเคลื่อนองค์วิตก นะครับอะไรโผล่ขึ้นมาดับอะไรโผล่ขึ้นมาดับ ดับด้วยสภาวะไม่ได้ดับด้วยรอยหน้ารอยตา ดับไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เราเกิดจากการสัมผัสนั่นคือเจโต สัมผัสเจโตสภาวะตรงเนี้ยจะรวมทั้งหมด นะครับ จะเข้าไปสู่เจโตสมาธิได้แล้วก็เป็นเจโตวิมุตติในการต่อไปได้ ดังนั้นถ้าท่านทำเจโตผิด องค์อื่นก็จะผิดไปด้วย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกำลังเจโตก็ไม่ปรากฏ แต่เรียกหาเจโตปัดใช่ไหม เรียกหาเจโตวิมุตติความเป็นวิมุตติ นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผิดพลาดกันทั้งหมดอันนั้นก็ต้องมาแก้ไขกันใหม่ แต่ละท่านแต่ละท่านที่เคยผิด ใครทำถูกแล้วก็ถูกไปก็ดีแล้วเป็นเรื่องเลิศ นะครับจึงทำให้สามารถ ขับเคลื่อนองค์วิตกได้สบาย นะองค์วิตกไม่ใช่เป็นปัญหากับใครองค์วิตกเป็นอนุสาสนีปัญหาแต่เป็นองค์ที่ไปนำพา กิเลสออกมา เมื่อวิญญาณเคลื่อน เมื่อเกิดความอยากตัณหาคอยกระซิบความเต็มแต่งความประมาทความกลัว ใช่ไหมเมื่อออกมาแล้วองค์วิตกนำพาออกมาผู้เดินมรรคผู้มีความเพียรก็ดำเนินการดับ ด้วยอนุสาสนีปัญหาของพระองค์ ใช่ไหมครับเพราะนั้นองค์วิตกก็ยังไม่สามารถเล็ดลอดได้ ในเรื่องของกิเลสนะไม่ใช่องค์ของวิตกนะเป็นองค์ที่กิเลส ที่องค์วิตกพามา ใช่ไหมจะสลับซับซ้อน แล้วก็องค์เวทนาองค์เวทนาที่ปรากฏถ้าท่านไม่ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง นะครับถ้าท่านไม่ทราบก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าใจได้ เพราะนั้นก็จะไม่เข้าใจในธรรมพระองค์ นะครับในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสให้ทราบ ในฐานะเจ็ดประการมีอะไรบ้างครับเจ็ดประการ
ทราบชัด รู้ชัดซึ่งรูป เหตุเกิดแห่งรูป ความดับแห่งรูป ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูป คุณแห่งรูป โทษแห่งรูป และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเจ้าค่ะ
นะครับเพราะนั้นต้องมาทราบชัดในเรื่องของรูปรูปเป็นสภาวะที่เป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เป็นสภาวะของธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุที่อยู่ในองค์ของรูปเพราะนั้นรูปที่สำคัญก็คือรูปของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ไม่ใช่สิ่งที่เราไปเห็นตัวตนอันนั้นเป็นเรื่องของการผัสสะ เห็นไหมครับที่เราเห็นตัวตนแต่รูปที่แท้จริงในสภาวะคือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่มีการยึดเพราะยึดจากข้างในจึงไปมี เอามโนภาพที่เก็บไว้ในธรรมอารมณ์ออกมาแสดงในขณะที่ทำสมาธิ เข้าไปผัสสะ เหตุเกิดเพราะตรงนี้เหตุเกิดแห่งรูปตรงนี้ นั่นก็คือสภาวะที่ก่อร่างสร้างตัวมาเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวดา นะครับตรงนี้คือเหตุเกิดแห่งรูปที่มีการผัสสะทั้งระบบเพราะนั้นความดับเมื่อท่านรู้จากเหตุเกิดท่านก็ดับ เห็นปุ๊บดับเห็นปุ๊บดับเห็นอะไรปุ๊บดับนี่ไงที่บอกเนี่ย เห็นอะไรให้ดับ ได้ยินเสียงดับ เพราะนั้นในรูปก็จะรวมสภาวะ ใช่ไหมของตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ทั้งอายตนะนอกอายตนะใน ทั้งหมดไม่ใช่แค่รูปเฉยๆ และรูปนี้ก็ยังโยงไปถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้วย นะครับไม่ใช่แค่องค์เดียว นะครับ นั้นก็ต้องเดินตามปฏิปทาที่ท่านเดินนั่นแหละนี่คือปฏิปทา นะครับที่เข้าไปดับรูปได้ แล้วก็จะรู้คุณแห่งรูป โทษแห่งรูปเพราะฉะนั้นคุณมีประโยชน์ยังไงโทษเป็นยังไง ถ้าท่านไม่ดับ ยังไงก็มีโทษทันทีเพราะไปยึด แต่ท่านดับก็จะมีคุณเพราะไม่ยึดธรรม เพราะนั้นพระองค์จึงรับสั่ง เมื่อรู้ธรรมอย่างหนึ่งให้วางธรรมอย่างหนึ่ง ถ้าท่านไม่วาง ท่านยึด ชอบในความอุเบกขาความเย็นสบาย ชอบคุณวิเศษเป็นไงล่ะ ปัญหาเกิดโทษเกิดทันที นะหรือคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองรู้เรื่องไปทันทีปัญหาเกิดทันทีเป็นโทษทันที และในรูปนี้ก็รวมทั้งระบบไงอายตนะนอกอายตนะใน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนสำคัญก็คือไม่ต้องไปสนใจเรื่องการที่เราจะ มีอุบายเครื่องสลัดออก นะครับอุบายเครื่องสลัดออกอุบายตรงนี้เกิดขึ้นเองเมื่อท่านทำถูกขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับองค์ที่เจ็ดเขาจะเกิดเอง นั่นคือ นิพพิทาญาณและวิสาขธรรม ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แสดงให้รู้เลยเครื่องหมายมาแล้ว อีกไม่นานท่านต้องบรรลุธรรม ถ้ายังไม่เกิดก็แสดงว่ากำลังยังไม่พอ เห็นไหม กำลังยังไม่พอเมื่อกำลังไม่พอจะบรรลุธรรมไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องบรรลุธรรมอีกไม่นานแต่ถ้าประมาทก็ไม่ได้ ตื่นเต้นก็ไม่ได้อยากก็ไม่ได้เชื่อตัณหาที่คอยกระซิบก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในองค์นิวรณ์ห้าจะมาเต็มระบบ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามระบบขององค์ นะครับไม่งั้นท่านก็จะไม่สามารถที่เข้าไปสู่สภาวะที่เป็น ลมอัสสะปัสสะสะดับได้ นะครับ ดังนั้นในองค์ของเวทนาจึงเป็นองค์ของอารมณ์ อาการทางจิต เพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันเขา เขามาให้เกิดสุขบางท่านไม่รู้จักสุข ผ่านสุขปุ๊บไปถามเรื่องสุขตอบไม่ถูก นะครับแต่เมื่อตอบไม่ถูกก็แสดงว่าอะไรท่านยังมีอะไร สภาวะที่มีปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาที่ไม่รู้เรื่อง แม้แต่ยังยังมีตัวตนอยู่ ยังมีราคานุสัยมานานุสัย ทางการ ยังมีราคะโทสะโมหะเต็มอัตราศึกเพราะไม่สามารถตอบได้ นะครับเรื่องความเรื่องของสุข ถ้าท่านไม่เข้าใจสุขท่านจะไม่เข้าใจทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะดับยังไง ก็จะเกิดสมาธิข่มจิตขึ้นมาบังคับจิตขึ้นมา ให้ทนทนทนพระองค์ไม่ได้ให้ทน พระองค์ไม่แบบ ให้ทนทุกข์ให้ทนทุกข์ไม่ได้ให้ทนทุกข์ให้รู้จักทุกข์และยอมรับทุกข์ตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ ในอริยมรรคมีองค์แปด แล้วอยู่กับเขา เข้าใจเขา สภาวะอินทรีย์จะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นเราก็จะปล่อยวางเขาเอง เห็นไหมครับเพราะนั้นสุขทุกข์อทุกขมสุขต้องมีทุกท่านเมื่อมาเดินมรรค ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม แล้วเขาถึงจะเข้าไปสู่ อุเบกขาเพื่อรอการบรรลุ นะครับเป็นขั้นตอน เป็นระบบการจัดการของพระองค์ทั้งหมด ไม่ใช่พูดลอยๆกล่าวลอยๆพูดเป็นสัญญาใช้ไม่ได้ ต้องพูดตามอริยสัจ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านพูดตรงตามอริยสัจสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือการเสวยสุขด้วยนามกาย ใช่ไหมเสวยสุขด้วยนามกายจะเกิดขึ้นกับท่าน กายเบาจิตเบาเพราะฉะนั้นเขาจะสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายไม่เหมือนในอดีต ร้อนรนกระสับกระส่ายอยากไปหมดขอไปหมด ใช่ไหมครับแต่เมื่อท่านเดินทางถูกต้องท่านจะสงบของท่านเอง และท่านก็เป็นผู้ทำเองเราไม่ได้เป็นธรรมกับท่านที่ไหน แล้วก็ใช้โทรศัพท์คุยกันทั้งนั้นทุกท่าน ไม่ต้องมาเห็นหน้าเห็นตากันเลย ก็ปฏิบัติไปก็ทำกันได้หมด ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็แก้ไขตัวเองใหม่ เห็นไหมครับพอเข้าใจไหมท่านบุญธิดาสิริโภไคย
เข้าใจเจ้าค่ะ
เชิญต่อได้ครับท่าน
ก็ เอ่อ ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธี ต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เกิดสภาวะตรงที่เขาเจ็บแป๊บขึ้นมาแล้วเขาก็หายไป ก็จะคงอยู่ในอารมณ์ที่ แบบข้าพเจ้าก็จะเฉยๆไม่มีอะไรอะค่ะ จน
สาธุ
เสร็จแล้วก็ เจ <coughs> ริญมรรควิธีต่อเนื่องค่ะ จนจบชั่วโมงค่ะ ท้ายๆชั่วโมงมีลืมตาขึ้นมาดูนาฬิกาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งสองครั้งแล้วก็แล้วก็จบออกมาเจ็ดสิบนาทีกราบพระองค์แล้วก็ ก็อยู่ใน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 การเจริญมรรควิธีค่ะท่านอาจารย์ เจ้าค่ะ
สาธุนะก็นี่ก็เป็นเส้นทางที่ท่านเดินทางมาถูกต้อง อันนี้ก็ถือว่า ท่านสามารถผ่านธรรมนะในระดับที่สามได้แล้ว องค์ที่สาม ต่อไปก็ต้องใช้ขึ้นองค์ที่สี่ องค์ที่สี่ก็เป็นองค์อะไรครับองค์สุดท้าย
องค์ที่สี่เป็น เป็นสายอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทเจ้าค่ะ
ก็เป็นมนสิการนะใช้คำมนสิการ
มนสิการเจ้าค่ะ
ครับ อันนี้ก็ท่านก็ต้องไปท่อง ต่อไปก็อันนี้กำลังอนุโลมก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะปฏิโลม
เจ้าค่ะ
อนุโลมปฏิโลมอนุโลมเดี๋ยวพอท่านท่านท่านท่องจนกระทั่ง เรารับรองแล้วท่านก็จะกลับไปอยู่มรรควิธีสี่องค์ธรรมเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นองค์สุดท้ายที่เป็นองค์ที่สี่ เพราะฉะนั้นท่านก็เดินทางเหมือนเดิม นะครับองค์ที่หนึ่งคืออะไรครับที่ท่อง
คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนตมะมะเนโสมัสมินะไม่โสอัตตาค่ะ
ดูองค์ที่สอง
องค์ที่สองก็แผ่เมตตาเจโตวิมุตติดุจยานเจ้าค่ะ
ถือระหว่างวันแบกกี่ครั้ง
เอ่อทำหลายรอบอยู่เจ้าค่ะ
ยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับการที่จะ ชนะมารปราบมาร โดยองค์ธรรมก็ต้องเมตตานี่แหละองค์เมตตาเจโตวิมุตตินะครับสำคัญที่สุด นะครับ องค์ที่สาม
เอ่อกำหนดนิวรณ์ห้าค่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่ก็มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับนะครับก็ทำอย่างนี้ไปก่อนเพื่อครูบาอาจารย์รับรองก็ค่อยย้อนกลับไปสู่มรรควิธีเสี่ยงธรรมท่านก็จะมีกำลังทันที ท่านก็จะสามารถเดินมรรควิธีเสี่ยงธรรมเนี่ย การบรรลุก็จะบรรลุได้เร็วทันที นะสามารถบรรลุได้เร็วผ่านในชั้นหนึ่งสองสามสี่จะไปได้เลย นะครับเพราะว่าได้ กระทำตามระบบของพระองค์ซึ่งเป็นสังเลขธรรมแล้ว นะครับก็จะเข้าสู่ระบบ นะครับอนุโลมปฏิโลมพอท่านขึ้นไปอยู่ในระดับชั้นอเนชาก็จะต้องอนุโลมปฏิโลมหยุดข้ามกระโดดสลับในองค์ฌานในองค์ในองค์ สมาธิของวิโมกข์เหมือนกัน พอเข้าสู่สัญญาเวโรก็จะเหมือนกัน ใช่ไหมครับปฏิโลม ไม่ใช่ว่าไม่มีระบบของพระองค์รองรับเขามีตั้งแต่ล่างเลย นะครับมีตั้งแต่ข้างล่างแล้ว แต่ได้ที่มีนี่เพราะอะไรเพราะองค์ฌานเสื่อม ต้องเกิดระบบนี้ขึ้นเพื่อรองรับ ในแต่ละท่านในการต่อไป นะครับแต่ก็จะเสื่อมกันยากเมื่อเมื่อเดินมากอย่างถูกต้องแล้วก็ได้เปิด ความจริงให้รู้ในเรื่องของผู้มีศรัทธาและผู้มีความเพียรแล้ว เขาก็จะเข้าได้ร่วมกันได้แต่ทุกอย่างก็ต้องป้องกันไว้นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับท่านบุญธิดาศิริโภไคยก็สามารถเริ่มได้เลยนะครับ
เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌาน บัดนี้ก็ได้ผ่านนะในระดับที่สามแล้วก็ ขึ้นระดับที่สี่นะครับทำระดับที่สี่นะก็จะได้เต็มองค์นะครับเพื่อเป็น แม่แบบต้นแบบในการเดินมรรคของศิษย์พี่และศิษย์น้องในการต่อไป อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยสาธุ
ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ